ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับเกม The Sims สี่ กับผมนะครับ Dew Alone Channel เหมือนเดิม เย้ วันนี้มาเริ่มครอบครัวใหม่กันใน The Sims สี่ ปุ่มปะปะปุ่มปุ่มปุ่มปะปะปุ่มปุ่มปะปะเสียงเพลงเนี่ย โอ้โห make sense เหลือเกิน สุดยอด โอเค รอโหลด แต่อันนี้มันโหลดช้ามาก โหลดช้า จริงๆ very สุดยอด โหลดช้า หรือเปล่า โอเค เรามาสร้างครอบครัวใหม่กันเลย เย้ วู้ โอเค
Hey, Shuli Brazig.
อย่างนี้ไม่ได้นะ อย่างนี้ไม่ได้ นามของเธอ นั่นก็คือ
Ah.
บาอ่ะไม่ใช่ บา บานาน่า บานาน่า น้องบานาน่า น้องบานาน่า นามสกุล ลา ล่า บานาน่าลาล่า สีเหลืองมาเชียว อ่ะ เบาเสียงหน่อยก็ได้ แป๊บหนึ่ง มันจะต้องเบาเสียงหน่อย โอเค เพราะเสียงเพลงมันดังเกินไป มาดูกัน ดูสัดส่วนแล้วไม่โอเค เราจะต้องลดพุงหน่อย นั่นแหละ เพิ่มหลังให้ตรงขึ้น ตูดให้เล็กลง น่องให้เล็กลง น่องให้เล็กลง โอเค พุงสะโพกเล็กน้อย ไหล่ยาวขึ้นมา โอเค มีอก พุงเล็กไปแล้ว
Ah.
เอ๊ะ ทำไม ทำไม มันสุดแล้วเหรอ อ๋อ ลืมไป เราจะต้องออกกำลังกาย
Rimple Yard.
ใช่แล้ว มันเหมือนกล้ามปูเลยอะ โอเค โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็จะไปเจอกันตอนที่สร้างซิมเสร็จแล้วกันเลย มึนหัวปะ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วกับครอบครัวลาล่ากำลังย้ายเข้าไปในบ้านนี้เลยครับ ไป ฮู้มาแล้ว โหลดนาน โหลดนานนิดหนึ่ง เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสร้างแล้วแบบให้ดูอะไรอย่างเงี้ย มันจะนานมาก นานมากๆ นานเกินไปเว้ย แล้ว <laughs> เย้ มาแล้ว เป็นยังไงบ้าง โอ้โห สมโซ่มาก โอเค แล้วตอนนี้เราเหลืออยู่ เจ็ดพัน เพราะฉะนั้นเราขอ เปิดหมวดสร้างกันเลย โอเค เพลงน่ารักมาก ได้ไหมอ่ะ จะเพิ่มเตียงอีกหนึ่งเตียงอ่ะ เอ่อ อ่ะ เพิ่มเตียง อีกหนึ่งเตียง เตียงเดียว เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้ เราต้องเปิดอันนี้ โอเค เตียงเดียว เอาอันไหนดีนะ นี่น่าสนใจ เป็นสี นี่เลย อ่า โอเค มาแล้วเตียงอีกเตียงหนึ่ง ไว้สำหรับสามคนพ่อแม่ลูก นะจ๊ะ อ่า เพราะฉะนั้นเรา ปึ๊บ อีกอันนึง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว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  เอาอันนี้ย้ายก่อน อย่างนี้แหละ โอเค มันไม่ได้หรอ ว่า โอเค อย่างนี้ ทีวี เดี๋ยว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 ทีวี สมซ้อมาก สี่ร้อย ก็ได้ อ่า ทีวี ทีวี อ่า เครื่องใช้ไฟฟ้า เล็กไป โอ้โห วางไม่ได้ วางไม่ได้อีก อ่ะ ได้เวลาเปลี่ยนโฉมบ้านเรา อ่ะ วาง โต๊ะเอาถูกๆก็ได้ ไป แล้วก็อันนี้ ไป สวยงาม สามพัน ตายแล้ว เราจะต้องอยู่แบบประหยัดมากเลยนะเนี่ย ขาดอะไรอีกอะ ปะปา ไม่ เคาน์เตอร์โคมไฟ โคมไฟอีกนิดนึง คิดว่าบ้านไม่สว่างเลย บ้านไม่ค่อยสว่างเลย โคมไฟ เอาขอแบบสว่างสว่างได้ปะ เนี่ย เออ ดูดีขึ้นเยอะ แป๊บนึงนะ เอาอันนี้ออกก่อน โอเค พอเมื่อจัดบ้านเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันเลย เย้ วู้ สวัสดีครับ และนี่แหละครับ มาดูกันเลยครับ นี่คือบ้านที่เสร็จแล้วครับ วงเล็บล้อเล่นครับ ความจริง ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากหรอก <laughs> อัน อัน ส่วนบ้านนี้ก็เป็นบ้านที่ผมสร้างเอง แต่ว่า อันนี้คือรวยไง อันนี้ครอบครัวนั้นคือรวยไง แต่ครอบครัวเนี้ยจนอยู่ เพราะฉะนั้นเรานั้นก็มาดูภายในกันเลยดีกว่า นี่ ดูดีขึ้นปะ คือแบบเปลี่ยนไปตั้งเยอะอยู่
Java.
อ่ะกอดลูกด้วย กอดลูกด้วย ไม่ อ่ะ เข้ามาปุ๊บทำอะไรล่ะ อ่ะ เราพวกผู้ชายผู้หญิงก็ต้องหางานทำสิ จริงไหม ค้นหางานเร็วๆ อ่า โอเค ก็จะมีอาชีพสำหรับบานาน่า <laughs> น้องบานาน่าเรา ก็จะมี Detective Doctor Scientist ก็คือจะมีนักสืบ จะมี อ่า อะไรนะ <laughs> อะไรนะ จะไม่ได้ อ่า หมอ เออ หมอ แล้วก็นัก นักวิทยาศาสตร์ นักกีฬา อ่า พนักงานบัญชีธุรกิจอะไรอย่างงี้ อืม ต่างๆ มีแบบ entertain อะไรอย่างงี้ สายต่างๆ อันนี้ก็เป็นปฏิบัติการลับพิเศษ ดูดีมากเลย โอเค สำหรับคนนี้เราก็จะจ้างคนนี้ให้เป็นคนนี้หน้าตาหน้าตาดีใช่ไหม จ้างให้เป็น entertainer ไปเลย โอเค
Wasabis, Glarga Finosa, Batanak, Yanafe
ส่วน อ่า เลิกเล่นแล้วละอ่า
Watini.
หนูอีกคนนึง
Ubu Rig.
หนูมีหน้า มีหน้า มีหน้า น้องมีหน้านะ ไม่ใช่มีนา <laughs> ค้นหางาน
Love Force.
มาเลย
Oh. Mm.
ต้องมีงานทำกันทุกคน อันเอาเป็นหาอันที่มันแบบรายได้เยอะๆหน่อย อันนี้สิบแปดต่อชั่วโมง ยี่สิบต่อชั่วโมง อ่า อันนี้ราคาดี อันนี้ยี่สิบสี่ อันนี้ราคาดีกว่า ดูกันไปก่อน อันนี้ไม่ได้เลย อันนี้แย่ อืม entertain ก็มีสูงแล้วเนี่ย ยี่สิบเอ็ด อืม ชีสไก่ คืออะไร โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ writer จะเป็นอวกาศ ชี ชีสกูรู คือเป็นคุณครูปะ หรือไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่ You need college we go ไป picking สาขาทำงาน startup คืออะไรวะ <laughs> แบบเกี่ยวกับ programming มั้ง สอน programming ปะ ไม่ไม่รู้อ่ะ อืม โอเค
Shilo Panitha Uh, the North Nerds, Inja, Inja, Yanawa.
เย่ skill
Sompus Shishubi.
ส่วนน้องคนนี้ก็ชื่อว่า
Chirababa.
ซาบานิลาล่า นะจ๊ะ homework มา ทำการบ้านสิ ทำไมล่ะ ทำไมหนูขี้เกียจขนาดนี้ เราก็ขี้เกียจเหมือนกัน เพราะฉะนั้น high five กันไหม <laughs> เป็นคนที่ขี้เกียจเหมือน
Oh.
ขี้เกียจหนึ่งเนาะ โอเค หลังบ้านก็จะมีอย่างนี้ อย่างนี้ แต่ว่าแถวด้านหลังนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าไม่มีเวลาทำ เนี่ย แค่ แค่ลงหลักปักฐานบ้านนี่มันก็ปาเข้าไปประมาณครึ่งชั่วโมงละ อืม โอเค คุยอะไรด้านหลัง
Dunba, Rugi Payun.
โอเค เราจะ
Arbany Zongso.
นี่ ความสัมพันธ์
Blarvaya.
เอาแบบให้สุดๆ
Ah, Kaba.
มีลูกกันอีกหนึ่งคนไปเลย
Snajibs. Benar, Il Scarbish.
ดีไหม
Cesare.
เพิ่มเติมโรแมนติก
Usharp.
Nistivi Flina.
อ่า อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
Shelsh.
จะรักตลอดกาล
Wixinia.
โอ้โห สุดยอด
Zirguni Swarspa.
Ula Wixar.
สุด ยอด
Larvae.
อะไร ถืออะไรในมือเนี่ย
Atheniza Rob.
Walush.
โอเค
Ooh, Barig. <laughs>
ต่อไป
Oh.
เราก็ต้อง ฮะนี่อะไร
Sinaba
Whisper
Fuma Flizza.
จูบ
Flix.
อื
Yabano Darza.
ม แล้วก็โรแมนติกกันอีก
Ah.
แหม
Mm.
โอ้โห พยายามมีลูกเลยลูก ไป ไป ไปขึ้นเตียงเลย เอ้า อะไรอ่ะ ซิมมันแปลกๆนะ ซิมเนี้ยมัน มัน The Sims สี่มันจะแบบดูน่าเล่นนะ แต่ว่าความจริงมัน ความจริงมันกราฟิกมันชัดขึ้น แล้วก็ทำให้แหลกขึ้น แล้วก็กินเนื้อที่ขึ้น แค่นั้นแหละ ส่วนใหญ่ก็เหมือนเดิม เนาะ ถ้าเกิดว่าแบบปรับแต่งโซฟาได้อะไรเงี้ย แบบ แบบไม่ใช่เปลี่ยนสีนะ แบบยืดโซฟา หดโซฟา อะไรเงี้ย แต่ แต่นี้ยังไม่มีแพทอะไรเลยที่จะมาลง เพราะฉะนั้นก็จะเป็น The Sims สี่ตัวเต็ม อ่า ขึ้นเตียงกันแล้ว อันนี้สิบแปดบวกนะ สิบแปดบวก <laughs> สิบแปดบวก หืม มาแล้วจ้า โอเค เราจะไม่ดูนะ อะไรอ่ะ เห็ด แล้วนี่ใคร <laughs> แล้วนี่ใคร อ่า โอเค มาวันแรกเราก็ต้องไปพักผ่อนกันเลย
<laughs> Go.
อ่ะ แล้วนี่ทำการบ้านเสร็จยัง
Inba.
อ่า หืม กุ๊กกิ้งมุ้งมิ้งกันเหลือเกินนะจ๊ะ แหม
Yips.
อ่า อ่า
Oh. Mwah.
เอ่อ สังคมพูดคุยเขียนเรื่องตลกครอบครัว ไปท่องเที่ยวกับ นี่ มีน มีหน้ากับ มีหน้ามาเจอฉันอีกละ <laughs> อะไรประมาณนั้น กับบานาน่า แต่ว่าคนนี้หน้าตาสวยนะ คือเราสร้างเองมือ <laughs> รู้สึกภูมิใจ อะไรประมาณนั้น แหม อ่า เย่ จะไปไหนดี ขึ้นหน้านี้ปุ๊บ <laughs> คือมันขึ้นหน้าตลกมาก ขึ้นแบบงงๆ อ่า มีสถานที่เที่ยวที่เดียว ไปไหนดี อ่า ไหนๆก็ไหนๆละ นี่เลย สำหรับเช่า สี่วัน ไป อืม นั่งเล่นสลามแป๊บ <laughs> นั่งเล่นสลาม รอรอ รู้สึกฟินนะเนี่ย โอ้ยติดมืออย่าติดมือนะ เดี๋ยวเล่นต่อไม่ได้ เพราะมันโหลดนานไง ไม่ คือแบบ เราทำสลามอยู่ที่บ้านว่าย <laughs> สลามกระเด็น แล้วเราแบบมัน push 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 อ๋อ มันจังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติดติดมือ แย่แล้ว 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 สลามติดมือ อันนี้เป็นสลามที่ทำไม่สำเร็จไง แล้วเอามาเล่น มาแล้วอ่ะ ใช้ใช้มืออีกข้างนึงเล่นเลยกัน โอเค อืม เย่มาถึงแล้ว ยังไงต่อล่ะ นี่ อันนี้คือโรงแรมเรา ที่พักเรา อืม แต่ตอนนี้สลามมันติดมือ ทำยังไงดี ไม่น่าเล่นเลย อืม ต้อง โอเค นี่ และนี่ก็คือ The Sims สี่ เพราะฉะนั้นใครที่ อยากจะดูต่อติดตาม อยากดู ก็กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา ไม่ใช่พวกเราสิ ให้ให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไป มันติดมือ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วตอนหน้าจะเป็นยังไง จะพักอยู่ที่นี่ อย่างมีความสุขหรือเปล่า จะเป็นยังไง ติดตามชมตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย